ซึ่งก็จะมี ตัวแทนประชาชน เพื่อกำหนดนโยบายที่เลือกมาจากทุกหมู่บ้าน ตรงนี้แหละเขาก็จะมาทำหน้าที่ ในการที่จะพิจารณาว่า พวกงบประมาณทั้งหลายแหล่เนี่ยสมควร ให้เพิ่มหรือไม่ อย่างไร อย่างนี้เป็นต้น ก็จะทำให้การ พิจารณางบประมาณแผ่นดินที่จะไปใช้ไม่เฟ้อและก็ สร้างความเสียหาย ให้กับประเทศชาติ ใช้ถูกต้องตรงประเด็นมากที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดว่า งบประมาณบานปลายเนี่ยก็ต้องถาม ผู้ที่เขากำหนดนโยบายเนี่ย หรือว่า จะเป็นสภาประชาชนก็ได้ในเรื่องของสภาประชาชนนี้ผมจะต้องเรียนว่าควรจะใช้วิธีการ ให้ หมู่บ้านทุกหมู่บ้านนะ หรือพูดง่ายๆก็คือตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้านน่ะ ทั้งหมดของประเทศก็คือสภาประชาชน ร่วมกัน อย่างนี้เป็นต้นก็จะทำให้ มีมิติในเรื่องการที่จะเราจะเลือกผู้ใหญ่บ้านมาแต่ละคนก็ต้องคัดคุณสมบัติ ต้องมีว่า วิสัยทัศน์เป็นอย่างไร มีความหมายในการพัฒนาแผ่นดินอย่างไร เพราะฉะนั้นคนที่จบด็อกเตอร์มาเนี่ย หรือมหาบัณฑิต หรือว่าจบปริญญาตรีเนี่ยก็จะ มาเป็นผู้ใหญ่บ้านมากขึ้น ไม่ใช่จบปวส หรือว่า จบมศห้าหรือว่าอะไรที่ต่ำๆอย่าไปดูถูกอีกหน่อยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาจะ ต้องพัฒนาไปถึงระดับด็อกเตอร์ เพราะคนเหล่านี้ก็จะเป็น สภาประชาชน ก็จะมีความหมายกับประเทศชาติ เพราะอีกหน่อยสภาประชาชนจะต้องเข้ามาทำหน้าที่ในการตัดสินปัญหาต่างๆจะทำให้ รัฐบาลบริหารตามนโยบาย แห่งชาติได้ถูกต้อง สภาประชาชนก็จะช่วยในการผ่าตัดวิกฤตการณ์ต่างๆ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น วิธีการที่ผมเสนอไปนี้จะทำให้นักการเมือง มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ อาศัยพวกอาศัยอิทธิพลอาศัยเงินเข้ามาในสภา ทุกหมู่บ้านสามารถจะเข้ามาได้หมดทุกทุกคนถ้ามีความสามารถและชาวบ้านเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า